เฮีย
ครับ
ไม่ครับสิเฮียวินไม่พูดครับ
อะไรวะ
เอาไป
อะไรของมึง
ไม่ใช่3 2 1ไป เฮีย
เออ
เฮียเคย ได้ยินตำนาน ตุ๊กตาบรอกโคลีปะ
ตำนานมันคุ้นๆเนาะ
เขาบอกว่า คู่รักคู่ไหน ที่จูบกันใต้ ตุ๊กตาบรอกโคลี จะมีความรักที่ยืนยาว
อะไรของมึงวะ
โอ้โห
เราอุตส่าห์ไม่ขึ้นไปก็รอจะดู
โอ้โห แจกเลยละกัน อโลนมาเก็บตังค์กับนี่นะ
สวัสดีครับ เลอะลิปเปล่าไม่รู้นะ
ขอโทษด้วยนะครับเบี่ยงโดนหัวใครหรือเปล่าฮะ
ขอโทษด้วยนะครับ จริง
โดนหัวไหมฮะไม่โดนขอโทษครับ
ไม่โดนโอเค
ขอโทษครับ